สวัสดีครับพี่น้อง สายครับ ออกจากบ้านมาสายเลยครับ ตามตัวกินน้ำมาครับ มัวแต่ขันน้ำผึ้งครับ หาพื้นที่เดิมครับเมื่อวานนี่ ติดใจครับเมื่อวานนี่ ติดใจน้ำ นี่ก็อยู่ก็ต้นน้ำอีกครับ นี่ครับ งิ้วน้ำครับ ตรงนี้มีประดู่ ดอกลัง ไม้แดง กำปู เหมือนกันครับเหมือนกับพื้นที่เมื่อวานแหละพื้นที่เดียวกัน น้ำอูมดีครับ ลังโค้งมาสายมือหน่อยนึง โอเคติดใจครับเมื่อวานเนี่ย น้ำ อันนี้ก็ไปเชาะน้ำอีกเลาะลังผึ้ง ชอบอยู่แต่กับน้ำครับเดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องอีกสักครู่ เตรียมตัวก่อน บนต้นแล้วครับจุดครบแล้ว ไก่ลังแล้ว ย้อนแสงหน่อยครับ รังใหญ่เลย น้ำ ของโค้ง เมื่อวานน้ำดีเลยครับ วันนี้รอลุ้นครับ มีแต่น้ำ น้ำเหลือเกิน ก็ไปแล้วไปครับ ขึ้นเลย ล้นควันแล้ว เอาละทีละช็อตทีละช็อต หัวน้ำยังใหญ่เห็นละ เห็นละหัวน้ำปิดตาเขาโบ๊ะ ครบหน่อยขอครบหน่อย อันแรกควรต้องเยอะไปก่อนครับ โอ้โหยังใหญ่ของน้ำ หือ อุ้ย ยิงผุหรือเปล่า มีผุมีไม่ผุ อยู่ปนกันเลยครับทั้งผุทั้งไม่ผุ หัวน้ำยังใหญ่ครับโอ้โห ลังครับ สวยเลย ด้านหนึ่ง โอ้ ไปไม่ถึงหัวหน้าครับพี่น้อง ไปไม่ถึงหัวหน้าด้านนี้ ขาว โอ้สวรรค์หัวหน้าด้านนี้ครับโอ้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคครับตั้งกล้องครับ กล้องสักครู่ โอเค ลุยเลยหัวดาบใหญ่ๆ เตรียมเชือกก่อนเดี๋ยวอุปกรณ์กันครับ มีย่ามมีย่าม ขูดน้ำก่อน ไม่อยากจะถางเท่าไหร่งั้นก็เอาหัวหน้าไม่ได้ ก็จำเป็นจะต้องถาง อู้หนาม โอ้ย กิ่งนี่ บังกิ่งนี่หน่อยนึง ดันขึ้นไปได้ไหม โอเค เอาละ แต่น้ำจะเกาะถุงครับ ของใหญ่ต้องใจเย็น ล้างก่อนเลย เกสร ไปถึงหรือเปล่า สองชิ้น บึ๊บ โอเคหนึ่งชิ้น สวยเลย เยอะ ส่วนของเกสร บัว น้ำ มีน้ำด้วยครับเกสรด้วย เกสรน่ะเยอะเลย วางไว้ก่อน เดี๋ยวใส่ถุง ที่เหลือเกสร ดอกลังประดู โหน้ำยังใหญ่ ถุงใหม่ครับพี่น้องมึกถุงใหม่ ถุง FC ครับ โอ้ ใหญ่จริง ตีน อีกสักหน่อย ใจเย็น ปาดสองครั้ง โอเค ใช้เวลาหน่อยเด้อ หายาก ต้องใจเย็น โอ้ โอ้โห สวยเลย ลงก่อน ลงสักหน่อย ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้ง โอเค รัง มีแต่หนาม มีแต่หนาม โอเค สวยเลยครับ ไปครับ ลงครับ ลงเลย เห็นตัวกินน้ำอยู่ครับ บินไปสองทางครับ เลยมาตามทางนี้ก่อน ยังไม่เห็นรังเลยครับ มีแต่ต้นไม้นาอยู่ครับข้างบน สองทาง บินไปสองทาง ขอสักรังก็พอแล้วครับ ขอให้เจอสักรัง มีแต่ต้นไม้นาอยู่ ชอบอยู่ใต้เครือ ใต้หนาม แต่ว่าหนามก็เยอะ หลายเลยแหละ ยังไม่เห็นรังเลยครับ ไม่รู้จะเห็นสักรังไหม บินไปสองทาง ตัวกินน้ำ โอ้ เหลือมอไซค์ใคร โอ้ ใจเอาค่ะ รอยมอไซค์ดู บุกหนาดูกันเนี่ย นะครับ คุ้ม น่าอยู่เกิน จะเจอสักรังหรือเปล่า เจอมะขามป้อมครับพี่น้อง สามสี่ลูก กินให้ชุ่มคอครับ หิวน้ำ หลาย ชุ่มคอ ยังไม่เห็นผึ้งเลย ในรังหนึ่งอะ บินไปสองทางแต่ว่าไม่เห็นรังผึ้ง โอเคหาไม่เจอครับ โอ้กินน้ำ บินไปทางละแม่ครับ โอ้ รอซะตั้งนานครับ ไม่มาเพิ่มอีกเลย ตามหลักกินน้ำจะมาหลายตัวครับมาเป็นฝูง มาหนีมาทางละแม่ ก็เลยเดินหาสองทางเลย แต่ล่างเดียวครับพี่น้อง เกสรโอ้ ดอกลัง ประดู วันนี้มาโคกครับ หัวน้ำ โอ้โห ใหญ่เลยครับ เบอร์3 โล น่าได้3 โล กำลังขาวๆ เดี๋ยววันหลังจะมาดูใหม่ครับมาถูกช่วงถูกจังหวะที่ผึ้งกินหลายตัวกินน้ำ พรุ่งนี้จะลงนาครับพี่น้องวันนี้มาขึ้นโคก พรุ่งนี้จะเปลี่ยนพื้นที่หาแล้วจะลงนา ลังเดียวครับพี่น้องแต่ก็คุ้มอยู่ วันนี้ไม่เท่ากับเมื่อวานหรอกครับ ติดใจเมื่อวานครับพี่น้องติดใจตรงนิ้ว พอครับพรุ่งนี้จะลงนาครับพี่น้องกลับบ้านฝากไว้ครับพี่น้องระวังมิจฉาชีพครับพี่น้อง โอ้แมงอะไรบินโฉบไปโฉบมาแม่ผึ้ง ระวังด้วยครับมิจฉาชีพ รูปโปรไฟล์ สังเกตให้ดีครับพี่น้อง ถ้ามีปุ่มโทรก็โทรเลยครับ เช็คดู ว่าเป็นพรานคนไหน เราสั่งซื้อคนไหน เรื่องเงินเรื่องทองครับ หายากครับช่วงนี้ มันจะเข้าไปทาง ความคิดเห็นแหละครับใครที่อยากได้น้ำผึ้งอ่ะเขา มันจะ แทรกไปทางความคิดเห็น ไปครับ กลับบ้านครับ พรุ่งนี้จะลงนาครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ